สวัสดีครับ วันนี้จะมา อธิบายถึงวิธีการ ดูแลรักษาดอกเจาะ ของมิตซูบิชินะฮะ คือ ทางฝ่ายขายเขาก็ให้ผม แปล คู่มือเกี่ยวกับการดูแลรักษาของมิตซู ซึ่งเป็นดอกเจาะหิน ซึ่งก็ใช้เวลานานอยู่พอสมควร อันนี้ผมก็ทำการแปลออกมาแล้วเป็นภาษาไทย แต่กำลังอยู่เป็นฉบับล่างนะฮะเนี่ย ก็สรุปคร่าวๆแล้วนะฮะ การทำงานของดอกเจาะก้านเจาะปลอกและแช้งเนี่ย สำคัญที่สุดเลยก็คือ การใช้งานให้ถูกต้อง ส่วนใหญ่แล้วปัญหาของดอกเจาะก้านเจาะที่มีปัญหาเนี่ย 80%เนี่ยมาจากการใช้งานผิดประเภทนะฮะ โดยเฉพาะช่างที่ทำการ operate เครื่องจักรเนี่ย ถ้าดูแลรักษาเครื่องจักรไม่ถูกต้องหนึ่ง ปรับแต่งการ ทำงานของเครื่องจักรไม่ถูกต้อง อย่างเช่นการ feed นะฮะ feed pressure rotation pressure หรือ hammer pressure ไม่ถูกต้องเนี่ย ก็จะทำให้อุปกรณ์ดอกเจาะก้านเจาะต่างๆเนี่ยสึกหรอ แล้วก็อายุใช้งานก็จะสั้นลงกว่าปกตินะฮะ ซึ่งถ้าการดูแลรักษาแล้วก็การ operate การ setting ค่าต่างๆเนี่ยถูกต้องแล้ว โอกาสที่ อุปกรณ์ ก้านปลอกดอกแช้งเนี่ยจะเสียหายหรืออายุใช้งานสั้นกว่ากำหนดเนี่ยก็จะเป็นไปช้าลง ผมก็ทำการแปล วิธีการ หาสาเหตุนะฮะ แล้วก็วิธีการแก้ปัญหา ความเสียหายของดอกเจาะ ปลอกก้านและแช้งมานะฮะ ก็เดี๋ยวก็ลองอ่านกันดู เดี๋ยวส่งให้ทางฝ่ายขายเขาดู แล้วก็จะสรุปกันว่า มีประโยชน์กับ ผู้ใช้อย่างไรบ้างนะ ขอบคุณครับ